สวัสดีค่ะพี่ก๋วยค่ะก็รบกวนพี่ก๋วยช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับ ครับชื่อก๋วยนะครับทำทุเรียนอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทุ่งควายกินครับ
อ๋อโอเคค่ะแล้วพี่ก๋วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีวิธีการดูแลดินที่สวนทุเรียนพี่ยังไงเพราะว่า
อืม
รอบที่แล้วมาเนี่ยเราได้มีการมาวัดดินให้ด้วยเพราะว่าดินของพี่ก๋วยเนี่ยอยู่ในระดับค่าแบบว่าพอดีกับการเหมาะกับปลูกกับทุเรียนเป๊ะๆเลย
อ๋อครับก็คือก่อนที่เราทำใบหนึ่ง ก่อนตัดลูก ชุดสุดท้าย ก็เราใช้ฮิวมิก
อ๋อ
ฉีดก่อน
ค่ะ
ครับแล้วก็พอใบเริ่มปริเราก็ใช้
ปรุงดิน
ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินบวกกับปุ๋ย
อ๋อ
อัตรา1 ต่อ 1ครับใส่
อ๋อปุ๋
รอบทรงพุ่มปุ๋ยเคมี
ยนี่ใช้เป็นเคมีนะคะอ๋อ
ใช่ครับ กับผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดิน
อันนี้ก็คืออยู่ในช่วงแบบว่าเริ่มเตรียมใช่ไหมคะเตรียมทำใบ
ใช่ครับใช่ๆทำใบหนึ่งตั้งแต่ใบหนึ่งมาตลอดเราต้องใส่ตลอดทุกครั้ง
อ๋อ อ๋อ
คู่กับปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้หมดเลย
อ๋ออ๋อก็ถึงว่าเนาะเห็นต้นทุเรียนเนี่ยดูแบบว่าดูแข็งแรงแล้วก็แล้วช่วงทำใบอะคะทำใบยังไงเพราะว่าเห็น เดินสำรวจมาเนี่ยใบสวยๆหลายต้นเลย
ทำช่วงทำใบ
เนี่ย
ตั้งแต่ใบหนึ่งก็คือใช้มิชชั่นทีหนึ่งทางใบ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินบวกกับปุ๋ย
อ๋อ
เคมีหรืออินทรีย์เคมี ครับ
อ๋อค่ะก็คือใช้มาคู่กันเนาะเป็น
ใช่ตลอดตั้งแต่ใบหนึ่ง
อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินแล้วก็ใช้เป็นเคมีใช่ไหมคะแล้วก็เป็น
ครับ ใช่
T1 ใช้
ฉีด
มิชชั่น T1 ใช้เป็นฉีดเนาะเป็นธาตุอาหารรองเสริมอ๋อก็ถึงว่าใบนะมีความแบบว่าเขียวเงาแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเห็นว่าอยู่ในช่วงกำลังทำลูกข้างหลังเนี่ยก็คือเห็นว่าต้นทุเรียนเนี่ยลูกดกมากพี่ก๋วยมีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะในช่วงทำลูก
ใช่ฉีดขึ้นใบ ใช่ ครับ อืม เราต้องดูช่วงจังหวะเนาะการให้น้ำแล้วก็ ช่วงที่เราบำรุงเนี่ย 7 วันถึงไม่เกิน 15 วัน สำหรับผมนะถ้าฉีด
อ๋อ
จะใช้เป็น T1 ในช่วง ตั้งแต่ ไข่ปลาตาปูจนดอกบาน
อ๋อ
ครับแล้วพอเริ่มขึ้นลูก สักประมาณ 40 วัน 50 วันก็เปลี่ยนมาเป็น Mission T2
อ๋อ
ครับ
โอเคแล้วมีวิธีการไว้ลูกไว้กิ่งยังไงบ้างคะ
เราก็ เฉลี่ยเอา ตกต้นละประมาณ 60 ถึง 75 ลูก
อ๋อ
ครับ ก็คัดลูกแพ้ออก
อันนี้ทุเรียนกี่ปีนะคะ
7 ปีครับ7
ที่สวน อ๋อทุเรียน7 ปีที่สวนเนาะพี่ก๋วยเข้ามาทำได้2
ครับ
ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ 2 ปี
อ๋อ โอเคค่ะแล้วงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่ก๋วยพาไปเดินชมบรรยากาศในสวนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศในสวนกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
จริงปีนี้ก็ไม่ค่อยมีใครแต่งกันนะเขาว่าเก็บไว้ขายหมดอะ
อืมใช่ครับ
แต่เราเอาให้มันไปเบ่งลูกสวยดีกว่า
<laughs> อันนี้คือลูกที่เด็ดมาตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
แล้วเดี๋ยว โอ้น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์หรอก5 วันจะใส่
และอันนี้คือช่วงที่ลูกประมาณนี้นี่ใช้ Mission T2หรือยังคะ
เริ่มแล้วครับเริ่มใช่
เริ่มใช้แล้วเนาะอ๋อ แล้วเห็นที่ผ่านมาที่ว่ามาถ่ายช่วงที่แบบว่าฉีดทำใบอย่างเงี้ยค่ะใบเขียวๆ
ที่หนึ่ง
ทีหนึ่งแล้วแบบ
ใช่
เห็น ชาวเกษตรกรทุเรียนช่วงนี้บ่นมากว่าอากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนจัดเดี๋ยวนั่นนู่นนี่ดูแลยังไงบ้างคะ
อ๋อมันไม่เป็นไรครับ มันในทีหนึ่งมันมี
ใบบังหน้า
<laughs> ในทีหนึ่งมันมีซิงค์อยู่แล้ว
อ๋อ
มันเป็นรองเสริมรวม ถ้ารองเสริมมันรวมอยู่ในขวดเดียวแค่เราใช้ความสม่ำเสมอในการฉีดมันก็ช่วยได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้วช่วงลูกแบบนี้ได้คุมน้ำยังไงนะคะ
ปีนี้มันร้อนจัดอะเนาะก็เว้นวัน ลูกนี้จะอยู่ประมาณครึ่ง20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงไม่แน่ใจต้องไปดูสมุด
อ๋อ
เพราะขึ้นมาเป็น35 นาทีแล้วนะแต่น่าจะครึ่งชั่วโมง
อันนี้ไม่ได้ร่วงนะคะอันนี้เกิดมาจากการเด็ดนะ <laughs> เด็ดเพราะว่ามันมีมันเขาเรียกว่าอะไรมีสองลูกคู่กันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
เอาออก ใช่
ตัดออก
ไม่ถ้ามันแพ้สมมติอยู่ในกิ่งอ่ะอยู่ในกิ่งถ้าลูกนี้แพ้เล็กกว่าเขาเบี้ยวเอาออก
อืม อ๋อ เอาออกไม่ไว้เลยเพราะว่าเห็นบางคนเขาก็มีไว้เนาะ
ไม่เอา เมื่อกี้ที่เอาออก2 ลูกเห็นบ้านลูกนั้นมันโตกว่า เพราะยิ่งเพราะถ้าสมมติเราเอาไว้ปุ๊บ
อ๋อ
มันก็จะไปดึงไอ้ลูกนั้นนะเบี้ยว
อืม เพราะมันได้สารอาหารมันแย่งกัน
ใช่แล้วลูกนั้นมันก็จะโตไว
แทนที่มันจะได้เต็มเต็ม
ใช่มันโตไวไปไวทรงมันจะคือมันโตไวอ่ะแก่ไวอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เอง
ลูกก็จะได้ไซส์ มันจะประมาณนี้แหละการตัดแต่ง
ค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันดีกว่า
ไป ดีๆ
<laughs> เดี๋ยวบอกอีกทีตอนล้มไปแล้ว <laughs> บอกทีก็แหละตอนล้มไปเลย
ต้นนี้ก็ลูกดี
อะไรเนี่ยเหรอ
ใช่ แต่มันมีอันเล็กที่เรายังไม่ได้เอาออกอีกนะ
วันนี้โล่ง
เห็นสังเกตลูกอ่ะ เบสลองดูสีลูกดิ
อืม
มันออกแดงๆเห็นปะ
อ่า
เนี่ยคือว่ามันไม่พอละ
อ๋อ
พลังงานมันต้องเอาออกอีกอ่ะ
อ๋อถ้าออกแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่จบไม่โต
อย่างกันเหรอเนี่ยแดงๆใช่ไหม
อืมแดงหมดแล้วอ่ะ
แล้วแก้ยังไงนะคะ
ให้ลูกนี้ยังแดง
ใช่
ต้องเอาลูกออกอย่างเงี้ยเหรอ
เอาออก ไม่เอาออกก็เพิ่มน้ำมีแค่นั้นน่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัวเหวี่ยง
อ๋อ
อ๋อนี่มันสอง
เออไม่มันสองนั่นแหละมันอาจจะเหวี่ยงมันไม่ถึง
อืมมันไม่คุมหมดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัวนู้น หรือไม่ก็ดันมาทางนี้หน่อยนึงเดี๋ยว บางต้นเขาปั้นโคกใหญ่มาตั้งแต่เด็กไงแล้ววงน้ำมันไม่ถึงอ่ะ เลยป่าวะ โอ้ย มันสุดแล้วนี่หว่า เนี่ยลองเสริมเนี่ย ถ้าจะถ่ายให้เห็นเห็นเลยเนี่ย
อ๋อตรงนั้นไม่โดนน้ำเหรอ
ใช่
ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ก๋วยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการดูแลสวนทุเรียนนะคะก็แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่เป็นลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากบริษัท
ครับ ครับ
TheBest Farmer มาต่อเนื่องยาวนานถึง2 ปีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
สนใจติดต่อบริษัท TheBest Farmer จำกัดนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ติดต่อได้ที่ 065-123-0777 ย้ำอีกครั้งนะครับ 065-123-0777 ให้เราดูแลพืชของท่าน สวัสดีครับ